เพื่อนๆวันนี้ เออ มาแล้ว โอเค มันเป็นงานของเขานะครับผม วันนี้จบสวยอีกแล้วนะครับผม Ford Ranger คันนี้ สี่ ประตูครับ อ่าทำความสูงที่ เจ็ด นิ้วนะครับ เป็นชุดคอม้าของเรานะครับ ก็จัดให้แบบเนียนๆเลยนะครับ Super Super Ranger ครับ อ่า นะครับผม ก็สัดส่วนความสูงก็เจ็ดนิ้วนะครับผม ยางที่ใส่แม็กแม็กเลยก็จะเป็นเบอร์ สามสิบสาม นะครับ หรือไม่เป็น สองแปดห้าทับเจ็ดห้า อาร์ สิบหก นะครับผม แต่วันนี้ใส่ที่ สองหกห้า เจ็ดห้า สิบหก ครับ อ่ารอๆเลย ล้อเป็นระฆังคว่ำนะครับผม สิบหกคูณแปดอ่าลบศูนย์นะครับผม หรือไม่ลบ ลบสามสิบก็กำลังดีนะครับผม จะได้ไม่ต้องลอง spacer อ่า วันนี้จบเสร็จเรียบร้อยครับ ก็ต้องอืมรีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันอยู่แล้วนายแบบของผม ปิดงานอีกแล้วครับ เออโอเค วันนี้เลิกเรียนมาไม่ได้เปลี่ยนชุดเลย ก็สบายสบายนะครับ อืม แต่ว่า อ่ะคันนี้พิเศษสุดๆเลยนะครับ คืออะไรมี เอ บี เอส ด้วยนะครับผม อืม นะฮะการขับขี่ดีเยี่ยมนะครับ อ่า เพื่อนๆดูมุม camber นะครับผม อ่า ลงเป๊ะเลยนะครับผม อ่า ทีมงานของเราก็กำลังปรับแต่งช่วงล่างก็คือให้เกิดความสมบูรณ์ที่สุดนะครับ อ่า โอเค เพื่อนๆชมที่เนื้องานกันเลยครับ อย่าเพิ่งไปไหนนะครับ อืม อืม นะครับ อ่า ชุดนี้มี เอ บี เอส นะครับ เอ บี เอส ก็ไม่ได้ให้มีความว่างเปล่ายังอยู่นะครับ เอ บี เอส นะครับ ชุดคอม้านี่หนาแข็งแรงนะครับผม อืม อ่า ดูกันเลย หนามากนะครับ อืม โอเค นะครับ อ่า ชุดบังลมก็ยังอยู่เช่นเดิมนะครับผม ยังติดตั้งเข้าไปนะครับ ชิ้นงานสวยงามเลย ชุดบังลม ก็ยังใช้ได้นะครับ อืม โอเค นะครับ <coughs> ดูที่ชุดหลังกันครับ อืม นะครับ ชุดเทิร์นเพลาครับ อืม อ่า ยึดสายเบรกล็อกด้วยนะครับ อืม จับขันน็อตเช่นกันครับ <coughs> นะครับ โอเค อ่า เอา มา มา มาขอบคุณครับเลย โอ้ย ครับ เอาละครับดูผลงานใหม่กันนิดนึงนะครับ คราวนี้เป็น Ford Ranger ครับ เป็นตัวเตี้ยนะครับทำความสูงที่ เจ็ด นิ้ว คอม้าเป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับ อ่า มี เอ บี เอส ด้วยนะครับ ยังไม่เคยเจอนะครับ ตอนนี้ อ่า สำหรับ เอ บี เอส ปุ๊บ เอ บี เอส ยังคงอยู่นะครับ ใช้การได้ปกตินะครับผมมีจุดยึดมี รองรับเข้ากับ เอ บี เอส โดยเฉพาะเลยนะครับ Ford Ranger คันนี้เป็นสี่ประตูตัวเตี้ยนะครับผม คอม้า ข้างหน้านะครับผมอ่า ก็เหล็กนี่หนาเลยนะครับผมนะครับดูจุดยึดครับ จุดยึด จุดยึด เอ บี เอส อยู่ปุ๊บยึดแคลิเปอร์เบรกนะครับผม อ่า <coughs> นะครับ อืม ตัวนี้ <coughs> อืม นะครับ รีวิวให้เพื่อนชมแบบหนาๆหน่อยนะครับผม อืม โอเค ผลงานรับประกันคุณภาพครับ นะครับ อืม แจม ครับ โอเค จำเลยครับ Ford Ranger